ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเปิดฉากยิงกันตั้งแต่ตี 4ของวันซึ่งอัปเดตตอนนี้เกิดการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับและทางกองทัพบกของไทยเองก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือดระอุมากกว่าวันแรกซึ่งทหารไทยเราก็ยังถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามารถยึดรถถังของเขมรได้เป็นจำนวน6คันยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าทหารเขมรเองก็วิ่งทิ้งรถถังซึ่งเป็นการปะทะกันกับทหารพรานที่ 26 ของไทยเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดและความได้เปรียบเนี่ยยังอยู่ที่ไทยนะอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ามีเป้าหมายก็คือทำลายฐานทัพที่มั่นของเขมรให้ได้มากที่สุดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับหลังจากล่าสุดเราก็อัปเดตไป1คลิป1เรื่องกับกรณีทั่วโลกเนี่ยออกมาเข้าข้างไทยเราเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นชาติในอาหรับหรือว่าชาติในอาเซียนต่างก็บอกว่าเขมรเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามโดยเฉพาะฮุนเซนครับที่มีการบัญชาแนวรบด้วยตัวเองซึ่งทำร้ายพลเรือนประชาชนของไทยเราเป็นจำนวนมากโดยล่าสุดตอนนี้ครับจุดพิกัดที่เดือดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นช่องบกกับเขาพระวิหารโดยทหารเขมรเองก็ใช้ปืนใหญ่จรวด BM21 นะครับที่เขาเหมือนเป็นอาวุธหลักแหละถล่มไทยเข้ายึดเนิน469และก็ใช้ปืนใหญ่ปืนคอระดมยิงไทยระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน408ซึ่งถือว่าเป็นเนินที่ยังไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นะครับทหารเขมรก็เข้ายึดเนิน469ได้สำเร็จนะแต่ว่าในส่วนของเนิน408ไทยเราเองก็ตรึงกำลังอย่างแน่นหนาครับเรียกว่ายังแข็งแกร่งโดยใช้ปืนใหญ่ถล่มช่องบกเนินโนเนมที่ทหารเขมรเนี่ยเข้ามายึดและไทยเราเองก็ปกป้องพื้นที่นี้ได้สำเร็จนะครับในพื้นที่กษัตริย์ศึกและก็กงจักรซึ่งรถถังสกอร์เปียนเนี่ยได้รับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งครับก็มีการปกป้องปราสาทตาเมือนธมและไทยเองก็อัดต่อนะครับยึดภูมะเขือไล่ฐานเขมรเนี่ยออกจากฐานที่มั่นทันทีโดยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปครับคือมีการโจมตีกันตั้งแต่เวลา 4:30 ฐานกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากยิงฐานไทยอย่างดุเดือดในรอบพื้นที่กับแนวรบปราสาทพระวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดตรงนั้นได้เรายึดแนวรบตรงนั้นได้เนี่ยมันจะกลายเป็นความได้เปรียบของไทยเราเพราะอยู่สูงกว่าซึ่งถ้าเกิดทหารเขมรอยากจะบุกยึดคืนบุกโจมตีไทยเราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมาซึ่งตอนนี้รูปแบบการรบของทหารกัมพูชาเองครับก็มีการประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กษัตริย์ศึกซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่ 21 ต่อมาครับบริเวณพื้นที่กงจักรกรมทหารราบเฉพาะกิจและก็กองทัพภาคที่ 2 นั้นได้ทำการยิงฉากจากฝ่ายแนวของทหารไทยเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากทหารกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่จากนั้นเวลา ตี 4:50 ครับหน่วยเฉพาะกิจของทหารพรานที่ 26 ก็มีการตรวจสอบยานพาหนะ ซึ่งก็คาดว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมพูชาจอดเรียงหน้ากระดานจำนวน 6 คัน บริเวณพิกัดที่บอกไม่ได้ ซึ่งจะตรงข้ามกับช่องปลดต่างกลายเป็นว่ายิงกันเพียงแค่ 20 นาทีครับทหารเขมรเองเขาก็วิ่งป่าราบ ทิ้งรถถังจำนวน 6 คันเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วมันก็ถือว่าเป็นแต้มต่อของไทยเราที่สามารถยึดได้แบบนี้ อาวุธหนักของเขมรก็ลดระดับลงไปอีก แล้วหลังจากนั้นครับเวลาตี 4:54 นาทีครับบริเวณพื้นที่กษัตริย์ศึกทหารไทยและก็ทหารเขมรเองก็มีการประจำแนวประจันหน้ากัน ต่อมาในเวลาตี 5:30 ครับบริเวณพื้นที่ซูรูป่ากล้วยทหารกัมพูชาเนี่ยเปิดฉากยิงส่วนไทยเราก็ใช้รถถังเบาสกอร์เปียนยิง support อยู่ตลอดบริเวณข้างปราสาทตาเมือนธมส่วนในบริเวณช่องบกเองครับก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ยิง support จากนั้นฝั่งไทยของเราเองก็มีการขอสนับสนุนจากปืนใหญ่ยิงลงหลังเนินโนเนมและก็ยิงทำลายที่ตั้งรถถังพื้นที่ตรงข้ามช่องบกก็เรียกว่ากำลังฝ่ายไทยเราเองครับเริ่มที่จะเข้าตีปกป้องภูมะเขือได้เกือบ 100% นะฐานกัมพูชาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้ายึดเนิน 469 ได้เนี่ยด้วยการใช้ปืนใหญ่และก็ปืนคอทางทิศใต้ของบริเวณช่องบกรวมไปถึงระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน 408 โดยใช้ BM21 จากอำเภอจอมกระสานะครับก็ระดมยิงไปทางซัมแต่โดยทหารไทยของเราเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรและสนับสนุนการต่อต้านปืนใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนตลอดทั้งแนวเลยนะทั้ง4จังหวัดทั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลและก็สุรินทร์เรียกว่ายังดุเดือดอย่างต่อเนื่องนะครับเขมรก็พยายามประชิดแนวชายแดนไทยเราก็พยายามจะยึดฐานที่มั่นเป็นพื้นที่ตั้งสำคัญเพื่อชิงความได้เปรียบก่อนช่องบกตอนนี้เนี่ยมีการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ BM21 แต่ว่าปืนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่หวังผลได้สามารถยิงได้ระยะถึง 40 กิโลเมตรนะครับในพื้นที่ซัมแตทหารราบของเราและก็รถถังเนี่ยตอบโต้กำลังจะยึดพื้นที่คืนอย่างที่ผมบอกไปครับในโซนที่ดุเดือดที่สุดเนี่ยก็คงเป็นโซนเขาพระวิหารกับโซนช่องบกนะที่เขมรพยายามจะยึดชิงความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมส่วนปราสาทตาควายกัมพูชาก็เพิ่มกำลังขึ้นมาเป็นจำนวนมากครับหรือว่าปราสาทตาเมือนธมไทยเราก็วางกำลังส่วนกัมพูชาเนี่ยพยายามเข้าตีโดยยอดล่าสุดเฉพาะในวันนี้ครับปรากฏว่ากัมพูชาเองน็อกไปทั้งหมดเนี่ย24 รายด้วยกันโอ้โหเยอะมากนะครับซึ่งก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่2ครับมีการเปิดเผยว่าความเสียหายหลังจากที่สู้รบกัน1วันเต็มๆกลายเป็นว่าทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไป1รายนะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาครับโดนปืนใหญ่ไทยเราโจมตีเนี่ยตรงข้ามช่องบกนะซึ่งมีการทำลายปืนคอ100จำนวน3กระบอกและทหารกัมพูชาเองก็เสียชีวิตไปทั้งสิ้น 24 ราย โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็ขอไว้อาลัยให้กับทหารกล้าของไทยเราทุกนายด้วยนะ ที่กล้าเสียสละในการรบกับเขมรในครั้งนี้ ก็เรียกว่าความได้เปรียบของไทยเรานั้น คือการใช้ปืนใหญ่ M198 โฮวิเซอร์ยิงสนับสนุนข้ามพื้นที่ช่องบกเพื่อโจมตีฐานปืนคอของทหารกัมพูชานะครับ เบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วครับว่าปืนใหญ่อัตราจรล้อยางของไทยเราขนาดลำกล้อง 155 มิลลิเมตรได้เข้าพื้นที่กำหนดเป้าหมายและทำลายระบบยิงจรวดหลายลำกล้องหรือว่า BM21 ของเขมรซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอจอมกระสานประเทศกัมพูชาเองนะครับโดยก็มีวงในจากสื่อหลายสำนักออกมาบอกว่าไทยเรายิงตอบโต้ไปแล้ว กลายเป็นเครื่องยิง BM21 ของเขมรที่ยิงใส่ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ยถูกทำลายไปแล้วถึง 12 เครื่องด้วยกัน แม่แบบนี้มันสะใจสุดๆนะครับปืนใหญ่อัตราจรล้อยางเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุดมากกว่า 40 กิโลเมตรนะครับ และก็มีอัตราการยิง 6 นัดต่อนาที ผลิตในประเทศไทยเราครับ ซึ่งก็มีความร่วมมือจากประเทศอิสราเอล เจ้าพ่อเจ้าแม่สงคราม ได้ดำเนินการผลิตปืนใหญ่อัตราจรล้อยางให้กับไทยเราด้วย เรียกว่าการผลิตดังกล่าวเนี่ยถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญของกองทัพไทยเลยในด้านการพึ่งพาตนเอง และก็ด้านยุทโธปกรณ์จากการขยายสายการผลิตอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นเรื่องราวอัปเดตกับเหตุเฉพาะหน้าของไทยเราในพื้นที่แนวชายแดน ระหว่างการตอบโต้เขมรที่บุกยิงไทยเราก่อน ซึ่งตอนนี้ครับกองทัพไทยของเราเองก็มีการประณามฮุนเซนว่าเป็นอาชญากรสงครามนะที่บัญชาการรบโจมตีพลเรือน สังหารคนไทยบริสุทธิ์ และก็ขอประณามอย่างรุนแรงต่อการใช้อาวุธยิงระยะไกลโจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างต่อเนื่องของกองทัพเขมรนะครับ โดยก็มีหลักฐานที่มีอยู่ เชื่อได้ว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะนำโดยฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอันน่าสะเทือนใจเหล่านี้ โดยการกระทำดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์และไร้การแยแสต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ทหารไทยเราเองไม่ได้มีเป้าหมายการสังหารพลเรือนนะ แต่ต้องการทำลายฐานที่มั่นที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของเขมร และตอนนี้ข่าวมันก็ออกมาเยอะมากนะครับว่าไทยเราไปยึดปราสาทเขาพระวิหาร จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็มีการออกมาแถลงชัดเจนว่าไทยเราไม่มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารคืน แต่ต้องปกป้องแผ่นดินไทยในแนวรบเขาพระวิหารเพียงเท่านั้น จากการรุกรานของทหารเขมรนะครับและยึดหลักกติกาสากลแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะให้เป็นจริงตามกระแสข่าวที่มีการลือออกมาแต่ก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด การสู้รบครั้งนี้ทหารไทยเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารนะครับ อาจจะทำให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเอาไปโจมตีได้ว่าไทยเราจะยึดปราสาทนี้ ซึ่งในการสู้รบในแนวเขาพระวิหารเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยของไทยเราทั้งภูมะเขือโดนตวนสัตตาโสมและก็ผาโมอีแดง ส่วนวัดแก้วสิขาคีรีสวาที่เชิงปราสาทเขาพระวิหารนั้นเคยเป็นของไทยมาก่อนในปี 2554 ที่เขมรจับตัวทหารพรานไทยเราไปบนวัดแล้วยึดวัดแก้วเบ็ดเสร็จซึ่งการสู้รบครั้งนี้ไทยเราก็ยึดวัดแก้วคืนแล้วแต่ว่ายึดเป็นฐานที่มั่นในแนวรบนะครับไม่ได้ยึดเป็นของไทย 100% โดยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญมากก็เลยทำให้ตอนนี้คณะรัฐมนตรีความมั่นคง UN เนี่ยมีการเรียกประชุมฉุกเฉินครับกับสถานการณ์ปะทะระหว่างไทยกับเขมรซึ่งเกิดขึ้นจากการร้องขอซึ่งเกิดขึ้นจากการเรียกร้องของนายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชาโดยจะมีการประชุมกันในวันนี้ถ้าเกิดตามเวลาในประเทศไทยเราก็ประมาณตี 2โดยจะประชุมกันในวันนี้นะครับตามเวลาในประเทศไทยก็ประมาณตี 2ของวันซึ่งก็ถือว่าไร้ปราณีจริงๆนะครับกล้าที่จะโจมตีไทยเราก่อนแต่สุดท้ายแล้วเหมือนจะไม่สู้นะครับไปเรียกร้อง UN ไปฟ้องสหประชาชาติต่างๆนานาแต่ก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้เนี่ยในหลายสื่อหลายประเทศเขารู้หมดแล้วว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเปิดสงครามเริ่มยิงก่อนนะครับและก็ทำให้ประชาชนคนไทยได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากอย่างสื่อของประเทศอังกฤษเองครับก็มีการบอกว่ากัมพูชาเริ่มสงครามและก็ยิงก่อนสื่อจีนก็บอกว่าเหมือนกันนะกัมพูชาเนี่ยยิงก่อนในสงครามเปิดไฟสงครามก่อนเนี่ยส่งผลให้พลเรือนไทยบาดเจ็บเป็นจำนวนมากหรือว่าจะเป็นไต้หวันพม่ารัสเซียเยอรมนีฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นอาหรับลาวและเกาหลีใต้หรือว่าสวีเดนก็มีการประณามชาวกัมพูชาเหมือนกันสำหรับการโจมตีพลเรือนหรือว่าโรงพยาบาลส่วนเกาหลีเนี่ยโอ้โหเรียกว่าอยากจะมารบกับไทยเราใจจะขาดนะครับเพราะเหมือนเขาไม่ลืมบุญคุณที่ไทยเราไปช่วยรบในสงครามเกาหลีส่งทหารไปส่งเสบียงไปคือช่วยเหลือทุกอย่างงานนี้ผมคิดว่าเขมรน่าจะเละนะครับถ้าเกิดยืดเยื้อไปมากกว่านี้เราอาจจะใช้กริปเพนเครื่องบินรบที่อันตรายมากกว่า F-16 ซึ่งยังไงก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราต้องบอกได้เลยว่าเป็นการรบที่ยากสำหรับทหารไทยนะครับเพราะเขมรใช้พลเรือนของตัวเองเนี่ยเป็นโล่กำบังไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้อง BM21 หรือว่า RM70 เนี่ยไปวางในบ้านคนไปวางในชุมชนเพื่อที่จะป้องกันทหารไทยเราเนี่ยระดมยิงปิดเกมก็เลยส่งผลให้เราใช้ S16 ในการโจมตีเพื่อที่จะได้ความแม่นยำได้ตรงเป้าหมาย 100% เรียกว่าต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับซึ่งสำหรับผมเองก็จะพยายามอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้แน่นอนว่าที่ผมอัปเดตออกมาเนี่ยเป็นข่าวจริง 100% เป็นข้อมูลจริงที่เชื่อถือได้ 100% และหากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้อัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยและก็อย่าลืมส่งกำลังใจแรงใจให้กับทหารแนวหน้าทุกนายด้วยรวมถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้แนวชายแดนส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย